เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ ห้าสิบหก แล้วนั่นเองทุกคนครับ เปิดมายาวนานจริงๆสำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะ พร้อมด้วยกิจกรรมต้อนรับเปิดเซิร์ฟเวอร์แชร์ลุ้นรับเพชรหนึ่งล้านห้าแสนเม็ดแล้วก็ลุ้นรับบัตรทรูมันนี่ด้วยนะครับ สามร้อย นะครับ กลับมาอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์นี้แนวสมดุลจัดแจกหนักบักน้อยเล่นยาวๆ Mu Freedom นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเซิร์ฟนี้ผมรีวิวมาหลายปีแล้วนั่นเอง ทุกวันนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เซิร์ฟนี้ยังเปิดและ on air อยู่นั่นเองครับ ของจะแจกฟรีครั้งแรกเซิร์ฟนี้รวมถึงเพชรเด้งยินออนไลน์นะครับ หนึ่งนาทีได้รับ หนึ่งพัน diamond ฮะทุกคนครับ แสดงว่าแนวสมดุล original เลยนั่นเองนะครับ ของแจกเด้งเข้ามาในตัวแล้วนะครับแลกเครื่องประดับฟรีสองชิ้น แล้วก็มีการแลกสักขีด้วยนะครับมีผู้จะแจกมาฟรีสองตัวเป็นนักรบแห่งเงามืดครับ อีกหนึ่งตัวสัตว์เทพพยัคฆ์ขาว แล้วก็มีของแลกพวกพูด วี ไอ พี ด้วยหีบสุ่มโจ๊กเกอร์ วี ไอ พี ฟรีนะครับ เหรียญแรกชุดมิวแจกมาเหมือนกันนะ เหรียญแรกพวกอาวุธต่างๆครับ รวมถึงไฮไลท์ก็คือกล่องสุ่มของแฟชั่นที่เขายังจะแจกมาให้เราเยอะมากๆเลยสำหรับแนวลูกเล่นประมาณนี้ถือว่าแจกเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาล้างคลังดูก่อนตอนนี้ผมได้เพชรเด้งมาประมาณ สองพัน แล้วนั่นเองครับ กล่องสุ่มปีกฮะรอยเท้ามีนะครับ ชุดแฟชั่นต่างๆ มีรวมถึงหีบสุ่มเครื่องประดับจะแจกฟรี หีบสุ่มฉายาต่างๆ ก็จะแจกมาฟรีเช่นกันนะครับ ของอัปเกรดครับ หินแกนเวทฟื้นสติฟรี แล้วก็หีบสุ่มแห่งตาครับ ไอเทมอัปเกรดตัวละครหลายๆฟังก์ชันนะ หีบสุ่มแห่งแต้มก็จะแจกมาฟรีเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องประดับต่างๆเนี่ยผมจะลองสุ่มดูครับทุกคน ได้รับอะไรในรอบนี้ โอ้ อันนี้คาถาชีมูอีกแล้ว อันนี้ผมเคยได้แล้ว อืม สุ่มแต่ละรอบมันได้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย แสงเทคโนโลยีนะครับ โอ้ อันนี้เป็นอ้อมกอดแห่งเงาจันทร์นะ มีเสื้อคลุมด้วยนะครับ เสื้อคลุมวิญญาณนะฮะ นี่คือของแฟชั่นในเซิร์ฟ Mu Freedom จะแจกมาให้เราฟรีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แจกผลไม้ฟรีด้วยนะครับ หนึ่งร้อย ลูกทุกสีนะครับ แจกตามทับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย เท่าฟรี เมจิกคริสตัลวิญญาณดาวจะแจกมาฟรีด้วยนะครับ ปีกระดับ สิบสอง จะแจกมาฟรี อุปกรณ์เริ่มต้นแจกมาขั้น เจ็ด ครับ ตัวนี้บวก สิบห้า ให้นะครับ ออฟก็เป็นออฟสองนะ ลัคกี้โชค ไม่มีไล่ล่าให้นั่นเองนะครับ ตีบอกเองอีก ห้า ขั้นเองง่ายๆ easy นี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกทั้งหมดใน Mu Freedom นะฮะรายละเอียดกิจกรรมในคาเซิร์ฟเวอร์ครับ แจกฟรีครั้งแรกรับเป็น diamond สี่พัน คูณ สองพั พันห้าร้อย ฟรีนะครับ การ์ดจดหมายจะแจกฟรี อันนี้เป็นกิจกรรมอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะครับ รวมถึงของแลกต่างๆก็จะแจกมาฟรีตัวนี้ รับสิครับ รออะไร โอ้ กระเป๋าไม่พอเทศกาลล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์ครับ ได้รับเป็น diamond คริสตัลกันแตกคริสตัลสร้างนะครับ ถุงช้อปปิ้ง แล้วก็เหรียญทองพิเศษจะแจกมาฟรีด้วยเป็นกิจกรรมอีเวนต์แบบ easy นะครับ ตัวนี้ล็อกอินได้รับของเลยทันทีครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมอีเวนต์ในเซิร์ฟเวอร์ครับ เก็บสะสมของจากบอส monster เอามาแลกไอเทมอัปเกรดตัวละครสำคัญสำคัญนะฮะสายฟาร์ม ห้ามพลาด choice นี้เลยนั่นเองนะครับ รวบรวมอยู่ในนี้ครับ ของแลกรวมถึงฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุด ล่างสุดได้รับเป็นภูตนะฮะราชาปีศาจนะครับ พลัง สามพันห้าร้อย ตัวนี้ตัวนี้เป็นกิจกรรมที่เราสะสมแลกได้นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นแลกของพรีเมียมครับ ของพรีเมียมเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าตัวนี้เป็น choice สำหรับสายทูฮะ มีของแลกทูต่างๆนะครับ ล่างสุดเป็นยันป้องกันตัวสูงสุดอยู่ที่ขั้น แปดสิบ นะครับ อุ้ยเดี๋ยว อัปเกรดใหม่แล้วเหรอ ขั้น แปดสิบ พลัง สี่ล้านหกแสนครับ ตัวนี้บวก buff ค่า เอส พี มาที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรโหดกระโดดยิงนะครับ เติมเงินทุกวันได้รับเป็นของแลกนะซะส่วนใหญ่ไฮไลท์ก็คือเป็นอาวุธทูตสวรรค์ครับ ในเติมเงินรายวันนะฮะ ได้รับขั้น แปด บวก เก้า ตัวนี้เติมเงินรายวัน เติมเงินสะสมได้รับเป็นคริสตัลแล้วก็เป็นของแลกต่างๆเยอะแยะมากมายครับ เติมเงินสะสมวันได้รับของประมาณนี้เลย มีสัตว์ขี่นะครับ มีภูตปีศาจจอมเวียง กิจกรรมราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ครับ ได้รับของ rare ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ครับ มีอาวุธแฟชั่น ปีกแฟชั่น ภูตปีศาจ queen โหที่สุดนะครับ เพิ่มความใส่ธาตุ สามสิบห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นของแฟชั่นต่างๆ สัตว์ขี่นะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมเติมเงินครั้งเดียวนะฮะ ได้รับเป็น Magic Crystal วิญญาณดาวนะครับ มีทองแท่งเหรียญทองวิเศษด้วยนั่นเองนะครับ หอ วี ไอ พี ตัวนี้กิจกรรมอย่างชอบเลยนะ สายฟรีน่าจะเล่นได้นะ กิจกรรมตัวนี้สุ่มได้รับไอเทมเหรียญบิตคอยน์ทองแท่งถุงช้อปปิ้งครับ ใน rate ราคาหลักร้อยเอง หกร้อยสี่สิบ นะเพชรเด้งก็ หนึ่งพัน แล้วนั่นเอง ต่อไปเป็น choice แรกต่างๆครับ choice แรกเนี่ยมีครบเครื่องเลยครับทุกคน มีทั้ง วี ไอ พี มีแบบฟาร์ม มีแลกอาวุธ วี ไอ พี ชุด วี ไอ พี รอยเท้าแบบ วี ไอ พี ของ วี ไอ พี เป็นของ rare นั่นเองทุกคนครับ บวกคุณสมบัติ แล้วก็เป็นของอัปเกรดใหม่นะครับ ปีก วี ไอ พี มีให้แลกทั้งหมด สี่ choice เลยเนี่ย นี่ล่างสุดเป็น choice ตัวนี้เลย ปีกสวยๆหล่อเท่นะครับ นี่มีฉายาแบบ วี ไอ พี ด้วย สี่ choice เหมือนกันนะครับ อื้อหือ มีแลกอย่างเยอะเลย แล้วก็มีแลกแบบฟาร์มด้วยนะครับ แบบฟาร์มนะฮะ ก็มีแลกชุดปีกแฟชั่นเหมือนกันนะครับ เก็บสะสมของจากอีเวนต์ต่างๆ มาแลกได้เลยนะครับ เป็นแลกอาวุธโจมตีครับทุกคน อาวุธโจมตีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom ครับ เป็นอาวุธที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากอาวุธแจกฟรี หรือว่าอาวุธพื้นฐานนะครับ ตัวนี้เป็นระดับขั้นสูงนะ มาเก็บสะสมไปใช้งานได้นะครับ นี่ฮะ ขั้น สิบเก้า แลกไปใช้งานได้เลย โอ้โห โคตรโหดเลยนะครับ มีอาวุธโจมตีชุดป้องกันด้วยลูกเล่นไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนะครับ ต่อไปเป็นแลกพูดนะครับ แลกสัตว์คีแลกหีบสุ่มฉายาใช้จ่ายสะสมต่างๆนะครับ แล้วก็ราชาใช้จ่ายนะครับอุ้ยเดี๋ยว ราชาใช้จ่ายได้รับเป็นอาวุธสวรรค์เลยเหรอออฟสองนะ อืมเพิ่งรู้นะเนี่ย แล้วก็กิจกรรมมอบของขวัญนะครับ ราชามอบของขวัญ ราชารับรางวัล โอ้ มีแย่งซื้อบ้าบอส เทศกาลเท่าตัว สวัสดิการต่างๆนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในกิจกรรมคาครบเครื่องนะ เยอะมากกิจกรรมคา มีเล่นแบบหลากหลาย สายเติม สายฟาร์มนะครับ ตามแนวเซิร์ฟเวอร์ สมดุลไอเทมมีค่า เน้นเล่นกันยาวๆนะครับ ยาวจริง เซิร์ฟนี้ผมการันตีเลยว่ายาวจริงๆนะครับ ของ drop monster แม่ น่าจะเป็นแนวกลางๆตามแนวเซิร์ฟเวอร์ อุ๊ย เฮ้ยแต่มัน drop เยอะนะ นี่คือมังกรที่เราคุ้นเคยครับทุกคน เป็นจุดแรกที่เราเกิดมาต้องเจอนะฮะ มังกรคลาสสิกหน้าเมืองนะครับ นี่ฮะ เฮ้ย ของ drop เยอะนะ นี่ฮะทุกคน เด้งเข้ามาในตัวมีได้ โอ้โห มีบอสด้วย <laughs> มีบอสหน้าเมืองให้เราฟาร์มด้วยนะครับ แต่ต้องไปปั้นตัวก่อนนะ ถึงจะลุยบอสได้ ประมาณนั้นนะครับผมกับเอสใหม่ของเขานะ ใครชื่นชอบถูกใจ ลูกเล่นประมาณนี้ จัดได้เลยกับเซิร์ฟใหม่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้คลิปวิดีโอนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ